สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณอาจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคลิปนี้จะให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสที่ย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป ซึ่งการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ก็เข้าไปอยู่ในเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องหลักๆก็คือ เรื่องแรกเรื่องของคุณงามความดี และเรื่องที่สองก็คือเรื่องศีลธรรม และความรู้สึกคือการตัดสินใจในเรื่องระหว่างความถูกต้องและความไม่ชัดเจน ซึ่งคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับชาวลัคนาราศีเมษ ทุกคนจึงขอให้การเข้ามารับชมรับฟังนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อันดับแรกจะพูดถึงภาพรวมโดยทั่วไป เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายมาทับเรือนลัคนาของท่าน สิ่งที่จะมีผลต่อดวงชะตาของท่านก็คือ จะเกิดความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในหลายๆด้าน ทั้งด้านการเงิน การงาน ด้านสังคม ก็จะเป็นที่ยอมรับนับถือจากคนรอบข้างรอบตัว มีคนให้เกียรติ ให้ความยอมรับนับถือในผลงานของท่าน แต่ในอีกมุมหนึ่งในด้านกลับกัน สำหรับบางท่าน เมื่อเจ้าชะตามีอำนาจวาสนา ก็จะหลงระเริงในอำนาจวาสนานั้น ก็จะทำให้ เจ้าชะตาเห็นผิดเป็นชอบในเรื่องที่ไม่ควรจะทำ ซึ่งผลของการกระทำนี้ก็จะทำให้เจ้าชะตาได้รับผลเสียจากการที่ตัวเองไม่ระมัดระวังหรือลุแก่อำนาจ ในด้านการงานจากหลายเดือนก่อนที่มีปัญหาเรื่องงาน พอเข้าเดือนเมษายน การงานก็จะเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งผลงานผลกำไร ชื่อเสียงการได้รับการยอมรับนับถือ หรือการมีอำนาจในการทำงานมากขึ้น ในด้านการเงินถือได้ว่ามีรายได้เข้ามาดี ถ้าขยันก็มีรายได้เข้ามาหลายทาง เจ้าของกิจการก็จะมีรายได้มากขึ้น ผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจมาก ในด้านความรักช่วงเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีเมษก็จะโฟกัสในเรื่องการเงินกับการงานมากกว่าด้านความรัก ทั้งกับคนที่มีคู่และคนโสดก็คงจะถือเป็นเรื่องปกติทั่วไปไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ในด้านสุขภาพอาจจะมีอาการเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆ เช่นบางท่านซึ่งหายจากการป่วยโควิด ก็น่าจะมีอาการข้างเคียงคือเกิดลองโควิด การใช้ยวดยานพาหนะก็พึงระวัง เครื่องยนต์กลไก เครื่องไม้เครื่องมือ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันอาทิตย์ จะได้มีการออกตัวออกสังคมหรือมีการเดินทางไปพบปะมิตรสหาย หรือเป็นงานรื่นรมต่างๆ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันจันทร์ จะมีเรื่องของการซื้อมาขายไปเกี่ยวกับหลักทรัพย์ ซึ่งก็จะเกิดผลดีเกิดประโยชน์ทั้งจากเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินต่างๆ ก็จะได้ผลตอบแทนที่ดี ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันอังคาร อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับการติดต่อเรื่องเอกสาร หรือนิติกรรมของญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูง ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันพุธ ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์และการใช้คำพูดที่อาจจะทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดหรือผิดใจกันก็ได้ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันพฤหัสบดี เจ้าชะตาช่วงนี้ก็จะคงมีธุระปะปังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร ทั้งเรื่องการเรียนการศึกษาซึ่งอาจจะยุ่งๆหน่อย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันศุกร์ ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้อยู่ในแผนหรืออยู่ในระบบการเงินก็จะไหลออกพอสมควร ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันเสาร์ การทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ดินก็จะมีผลกำไรที่ดี หรืออาจจะมีการขยับขยายเรื่องที่อยู่ที่อาศัยหรือที่ทำมาหากิน ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ขอฝากทุกท่านที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ